วันที่ 22 เดือนพฤษภาคม 2011 นะครับ 22 เดือน 5 2011 เป็นวันที่ดีนะครับ เหมาะกับการแจ้งเกิด เนื่องจากว่ามีอาทิตย์เท่ากับพฤหัสทับมฤตยูนะครับ 45 องศา มีพฤหัสทับโคโนส 360 องศา แล้วก็โคโนสทับอพอลลอนนะครับ 90 องศา ความหมายของคนที่เกิดในวันนี้ก็คือเป็นผู้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือนะครับ ดังนั้นวันนี้แจ้งเกิดถือว่าดีนะครับ วันที่ 23 เดือนพฤษภาคม 2011 นะครับ เป็นวันที่ควรแจ้งเกิดอีกหนึ่งวันนะครับ เนื่องจากว่ามีอาทิตย์เท่ากับพฤหัสทับโคโนส 360 องศานะครับ มีโคโนสทับอพอลลอน 90 องศา มีพฤหัสทับพลูโตนะครับ เท่ากับ 90 องศา มีสะท้อนอาทิตย์เท่ากับพฤหัสนะครับ 90 องศา และพฤหัสทับอพอลลอน อีก 180 องศา ความหมายโดยภาพรวมนะครับของดาวที่ดีก็คือ ผู้ที่เกิดในวันนี้นะครับ เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิต มีความรู้ความสามารถนะครับ เป็นผู้ที่ร่ำรวย มีเงินมีทองนะครับ เป็นคนที่มีความสุขนะครับ ดังนั้นที่เกิดในวันนี้ก็แจ้งเกิดได้อย่างดีเลยนะครับ วันที่ 24 พฤษภาคม 2011 นะครับ วันนี้เป็นวันดีนะครับ เนื่องจากว่าดาวอพอลลอนนั้นทำองศากับดวงอาทิตย์นะครับ สะท้อนอาทิตย์เท่ากับอพอลลอน มีพฤหัสทับอพอลลอน 180 องศานะครับ มีพฤหัสทับวันคานุส 45 องศา มีเมษเท่ากับอาทิตย์ทับวันคานุส 90 องศา แล้วก็มีอาทิตย์ทับพฤหัสนะครับ 45 องศา ความหมายของคนที่เกิดในวันนี้นะครับ มีดวงดาวที่ดีก็คืออพอลลอนหมายถึงเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จนะครับ มีผู้คนยอมรับนะครับ มีพฤหัสอพอลลอนพฤหัสวันคานุสก็เป็นที่ยอมรับมีโอกาสที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ดาวพฤหัสเข้ามา อาทิตย์วันคานุสถึงเมษก็คือเป็นผู้ที่มีร่างกายแข็งแรงนะครับ และอาทิตย์พฤหัสถึงเมษก็คือเป็นผู้ที่มีโชคกับสาธารณะ หรือว่ามีโชคโดยทั่วๆไปชีวิตไม่ลำบากนะครับ ดังนั้นในวันนี้ก็คือวันที่ 24 เดือน 5 2011 นั้นเป็นวันดีนะครับ ควรแจ้งเกิดให้กับลูกของคุณนะครับ วันที่ 25 พฤษภาคม 2011 นะครับ วันนี้เป็นวันดีของเดือนพฤษภาคม เป็นวันสุดท้ายเลยนะครับ ในเดือนนี้ทั้งเดือนนั้นวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือนนะครับ ที่เป็นวันที่ดีนะครับ เหมาะกับการแจ้งเกิดให้กับลูกของคุณนะครับ เนื่องจากว่า มีอาทิตย์ ทับอพอลลอน 90 องศานะครับ มี วันคานุส 180 องศา เมษเท่ากับอาทิตย์ทับอพอลลอน 45 องศา แล้วก็อาทิตย์ทับวันคานุสนะครับ 45 องศา ความหมายก็คือว่า เป็นผู้ประสบความสำเร็จ เป็นผู้ที่มีร่างกายแข็งแกร่งนะครับ ดาวตัวนี้นะครับวันคานุสเนี่ย ใครที่มีดาววันคานุสเนี่ยหมายถึงคนที่ร่างกายกำยำแข็งแรงนะครับ เหมาะกับการเป็นนักกีฬาหรือทำอะไรในลักษณะที่กล้าแกร่งแข็งแรงนะครับ บึกบึนนะครับ และเขายังมีอาทิตย์อพอลลอนถึงเมษและอาทิตย์วันคานุสถึงเมษด้วยนะครับ ความหมายของโครงสร้าง2กลุ่มนี้ก็คือว่าเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงโด่งดัง จากความแข็งแรงของตัวเองนะครับ ดังนั้นคนที่เกิดในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นคนที่ มีชื่อเสียงนั่นเองนะครับ ใครที่อยากให้ลูกตัวเองนั้นมีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็เกิดในวันนี้ถือว่าดีนะครับ แต่ว่าเมื่อมีจุดดีก็ต้องมีจุดที่ไม่ดี ด้วยนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันนี้ เนื่องจากว่า เขามี อาทิตย์เนี่ยเท่ากับศุกร์เสาร์ด้วย 180 องศานะครับ หมายถึงว่ามีอุปสรรคด้านความรักนะครับ มีคนรักแล้วอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน หรืออาจจะต้องพลัดพรากจากกันนะครับ ดาวตัวนี้ก็ไม่ค่อยดี นอกจากนี้เขายังมีอังคารเสาร์ด้วยนะครับ เขาเป็นคนหงุดหงิดง่ายนะครับ ชอบใช้ อารมณ์นะครับ ชอบใช้ความรุนแรงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ไม่ดีนะครับ ของคนที่เกิดวันนี้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เน้นในสิ่งพวกนี้นะครับ คุณเน้นแค่เพียงว่าอยากให้ลูกมีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็ เกิดในวันนี้นะครับ เพราะว่าเขามีอาทิตย์อพอลลอนถึงเมษนะครับ ถือเป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ควรแจ้งเกิดให้กับเด็กทารกนะครับ